ถ้าคุณหาร้านกาแฟ บรรยากาศธรรมชาติร่มรื่นนั่งชิลๆสบายๆในเมืองหาดใหญ่ ลองมาดูที่เรานะคะ ที่ตั้งร้านอยู่ที่ท่าหรั่งแถวกองบิน56 เปิดให้บริการทุกวันก็สังเกตป้ายร้านนะคะ ร้านสังเกตง่ายค่ะ มีเจ้าตุ๊กตามินเนี่ยนตัวโตยืนเด่นอยู่หน้าร้าน บริการของเรามีกาแฟสด ชา กาแฟ โกโก้ ราคาเป็นกันเอง กาแฟสดของเราชงด้วยมอคค่าพอตกาแฟที่ใช้โรบัสต้าแท้100%ของเขาวังชิงบ้านเราเลยค่ะ ภายในร้านชมบรรยากาศเสียงของน้ำตกจากน้ำตกที่เราปั้นเอง และมีกุ้งแม่น้ำที่มาจากธรรมชาติสดๆ ขายกันในกิโล 650 ซื้อกลับบ้านแบบสดๆกันไปเลย มีโต๊ะนั่งชิลๆชมต้นไม้ ต้นไม้ภายในร้านก็สามารถเลือกซื้อได้ด้วย ขายด้วยนะคะ บอนสีสวยๆ ไม้ใบ ไม้ประดับเสน่ห์จันทร์ฟิโล มาชมชิมช็อปที่ร้านกันนะคะ เป็นกำลังใจให้ร้านและแม่ค้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ